ไป ย่างต่อลูกพี่ พี่เริ่มทำการ เก็บต้นสำสาแล้วเด้อ ต้นจามจุรี เอาลูกพี่ ระวังมันดีด ระวังมันดีด ขาเจ้าเด้อ เดี๋ยวไปไหนลูกพี่ เอาขึ้นมาข้างบนบ่ นี่ลูกพี่จะเดินลงไปบ่ อ๋อ มียางรถไถด้วยเด้อ ไม่รู้ของขวัญของอะไรเด้อ ยางรถไถนี่ ลูกพี่เจ้าจะเหยียบลงไปบ่ เอาดีๆ ลูกพี่เด้อ ไปจริงๆ ด้วย เฮ้ย วิ่งไปเลย เอาดีลูกพี่นะ ไม่มีใครช่วยเจ้าได้นะลูกพี่นะ พลังเยอะเด้ คุณปู่บ้าพลัง โอ้ พลังอย่างเดียวเลยคุณปู่นี่ หักยังลูกพี่ หักแล้ววะ ระวังมันดีดเจ้าด้วยลูกพี่เด้อ เดี๋ยวมุมกว้างก่อน น้ำมันยังเยอะๆ อยู่นะนู่น ข้างในเลย นี่คุณปู่จอมพลัง คุณปู่แกบ้าพลังอยู่เลย เอาลูกพี่ มันจะมาให้เรา มันดีดติด ถอยก่อนนะลูก ลูกพี่มันจะจมแล้วลูกพี่ ลูกพี่มันจะจมแล้วลูกพี่ ขึ้นมาก่อนลูกพี่ ขึ้นมาก่อนลูกพี่ ขึ้นมาก่อน เออ ขึ้นมาก่อนลูกพี่ ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอีกลูกพี่ ขึ้นมาอีก นี่ลุกใหม่เลยนี่ มันไม่ได้ขี่ใหม่เลยลูกพี่เด้อ ขึ้นมาเด้อ ไม่ได้เหยียบไม้เลยลูกพี่ ไป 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 ขึ้นมา ปู่ขึ้นมา เออ ลงไปคุณปู่ขึ้นมา ขึ้นมา เป็นบ่อเก่าเลย มีขึ้นมาปูขึ้นมา มาเลยมาเลยขึ้นมาเลย ดากมันเริ่มหย่อนแล้วนะ ถึงที่ดินแข็งกันแหละ ขึ้นมาก่อนคุณปู ปลอดภัยแล้ว มาทีนี้ ไปเรียบร้อยแล้วโอเค มันเสียวเสียวอยู่นะ น้ำหนักไม่ใช่ 4-5 ตันนะลูกพี่นะอะไรลูกพี่ ได้อะไรมาลูกพี่ ได้อะไรมา ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะลูกพี่แก ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะ มันตาบอดไหมลูกพี่สงสัยมันตาบอดหรือเปล่า ได้ปลาช่อนเล็กมาหนึ่งตัว อะไรลูกพี่ อะไรไปจุ๊บจับข้างหลัง ตะเพียนเลื่อนลั่นเลยเด้อจะทำนี่ เอาเสียงอะไรมั่งเด้อ ตัวใหญ่ก็น่าจะมีนะพี่น้องปลานะแต่ยังไม่ได้ น้ำมันยังเยอะอยู่นู่น เดี๋ยวเอาดินลงไปอีกก่อน ปลาไหลก็เยอะ ปลาข้อก็เยอะ หลบ ปู่จะมาแล้ว ปู่จะมาแล้ว เราถอยคุณปู่มาแล้ว โอ้ ปู่มาแล้วถอยเรา มีด้วย ถ้าโซ่ดีๆแกไม่ได้กลัวนะแค่นี้นะคุณปู่โซ่แกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โซ่ดีๆแกยังไปเลย ถ้าโซ่ดีๆนี่ชิวๆแค่นี้เลย ไหวไหมลูกพี่ ไหวไหมลูกพี่ผมว่ามันไม่ไหวนะมัน ลากมันขวางนะลูกพี่ ลากมันขวางยาวมันพลิกไม่มาเลยพี่น้อง ลากติดลากตรงนี้ติดลากตรงนั้นนะตรงปลายมัน ลากมันลากขวางยาวนี่ มันไม่ได้ติดดินหรอกพี่มันติดราก ดูมุมใหม่ของเรา จะเจอปลาข้อใหญ่ จะเจอปลาข้อใหญ่นะหาปลาข้อใหญ่ไปด้วย หาปลาไหลไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย มันมาไหมลูกพี่ มาให้ใกล้ไหม ผมว่าไม่มาเลยลูกพี่ ต้องเอาดินออกก่อนบ่ รากมันขวางนะลูกพี่ผมว่าไม่มา ต้องตัดรากก่อน อ๋อมันติดอยู่ลูกพี่ มันมีรากมันอยู่ตรงนั้นนะ เด้อมันขยับอยู่ด้วยลูกพี่ โอ้ ปลาไหลมีเกล็ดก็มีได้พี่น้องเด้อ นู่น อึส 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 มันไหลลงไปนะลูกพี่นะขึ้นมานะ ขยับขึ้นมาก่อนไหมลูกพี่ ไหวไหมลูกพี่ อึส อึส อึสโอ้จะยกเลยลูกพี่มันขาดแล้วเด้ เออตรงนั้นมันลื่นลงมาเลยลูกพี่ มันหักหมดหรือยังลูกพี่ปลายมัน หักหมดแล้วป่ะ โอ้ มันเหลือกิ่งหนึ่งลูกพี่อยู่ในน้ำหนึ่งเหลือกิ่งหนึ่งอยู่ในน้ำอยู่นี่ งาไงมันสักลงในน้ำ มันยังออกไม่หมดนะกิ่งมันยังหักไม่หมด ขึ้นไปก่อนลูกพี่ขยับ ขยับไปหน่อยมันลื่นลงมาแล้วมันติดคอแล้ว จัดการมันต่อ ขยับไปหน่อย มันลื่นลงมาเรื่อยๆนะเวลาดึง ไหวไหมลูกพี่ ไหวไหมลูกพี่ หักหมดแล้ว เอาเลยลูกพี่ เบาลูกพี่เบา เบาได้เบาเด้อลูกพี่เด้อระวังหายซ้ายไฮดรอลิกแล้วเด้อ ต้องหักก่อนนะนี่มันติดรากตรงนี้นี่ มันพลิกมาได้แล้วมันติดรากมัน โอ้มันต้นใหญ่เลยพี่ เห็นไหมไม่ใช่ต้นเล็กๆนะพี่น้องนะ แต่มันไม้เป็นฝากกันเยอะ มันไปทำอะไรไม่ได้มันฝากเลยทำได้แต่ทานอย่างโอ้ มันเข้ากับรถแมคโครเจ้าเลยได้ลูกพี่นี่ตอนี่นะ ไม่ใช่ตอเล็กๆเลยพี่น้องเด้อ ไม่ต้องใช้พลังอย่างเดียวนะพี่น้องต้องใช้สมองด้วย อาจารย์แกอ่านขาดหมดเลย ประสบการณ์ลูกพี่แกไม่ต้องห่วงหรอกผมก็พากไปงั้นแหละ ไม่ต้องไปบอกลูกพี่แกหรอกแต่ผมก็ พากให้มันมีอารมณ์ร่วมเฉยๆหรอก เห็นไหมก็มีอารมณ์ร่วมยังไงบ่ขึ้น ความสามารถของอาจารย์ก็แกล้นเหลือพุ่นละ เออ เห็นไหม ใหญ่ไหมพี่น้องดึงมาอีกทีมันจะไม่ตั้งขึ้นบ่ลูกพี่ <laughs> ดึงมาอีกทีมันจะยืนต้นเหมือนเดิมเลยลูกพี่ดิ เดี๋ยวไปดูมุมโน้นกันบ้างพี่น้อง ไปดูด้านข้างกันบ้าง ด้านไหนด้านนี้บ่ไปไหนลูกพี่ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างนะ เห็นไหม ไม่ใช่น้อยเด้ ดูด้านข้างกันบ้างลูกพี่จะมาแล้ว พี่จะมาแล้วหลบพี่จะก่อน ไม่ใช่ต้นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อดูกันข้างหลัง พี่จะแวะก่อน เนี่ยผมมาอยู่ฝั่งนี้ปลอดภัย ลูกพี่แกไม่กล้าเบี่ยงมาหรอกเพราะมีสายไฟ เห็นไหม ต้นเท่ากันกับรถแมคโครเลยเด้อ ไปไหนลูกพี่เอาเหลี่ยมไหนอีก จะจับตั้งขึ้นเหมือนเดิมหมดลูกพี่ จับตั้งขึ้นเหมือนเดิมก็ได้นะพี่น้องนะ มันตั้งอยู่นะ ไหนพี่ระวังกระจกนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะมันยกไม่ได้นะถ้ามันใหญ่ขนาดนี้มันยกไม่ได้นะ ว่าสายไฮดรอลิกมันรับไม่ไหวไม่ได้หรอกถ้ายกนี่ เดี๋ยวนุ่นจะแพ้อุ้ม บูมอาร์มเดี๋ยวจะล้าวไปอีกเอาไงลูกพี่จะหักหรือทำยังไง เอาไปไงลูกพี่ มันไม่มาได้มันติดฝั่งนี้แล้วนะ จะหมุนเลยป่ะลูกพี่ เอาไปไหน เดินทำยังไงลูกพี่ ทำไงลูกพี่ มันก็ดีขึ้นเร็วๆลูกพี่นั่นนะ ก็ต้องหักมันก่อน ต้องหักมันก่อนมันไหวไหมล่ะลูกพี่ เอาไงลูกพี่ระวังมันดีดเจ้าเด้อ ระวังมันดีดเจ้าเด้อลูกพี่เด้อ ระวังมันดีดเจ้าเด้อลูกพี่เด้อ มันไม่ติดรากมันพลิกมานะพี่น้องนะมันจะพลิกมาฝั่งนี้ได้อยู่ เดี๋ยวจะบอกลูกพี่จะจับตั้งขึ้น <coughs> เอาไปยังไงลูกพี่ เอาไปไหนลูกพี่เอาไปฝั่งโน้นบ่ เอาไปไหนลูกพี่ พี่แกพิจารณาก่อนพี่แกจะไปท่าไหน หักมันไม่ได้บ่ลูกพี่ พี่จะเวียงตัวไปไหน พี่จะไปไหนเอามานี่บ่ ขยับมานี่แล้วไปยืนที่เดิมบ่ เพราะมันเกะกะมันยืนตักดินไม่ได้ต้องเอามาฝั่งนี้ต้องเอามานี่ ข้างๆต้นเสายูคาเนี่ย ลูกพี่พักเที่ยงก่อนไหม กินข้าวก่อนไหมลูกพี่ โอ้ คลิปนี้ยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาดูกันต่อคลิปหน้านะ ลูกพี่แกจะไปไหน แต่คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ แต่คลิปนี้ยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ